สวัสดีครับเพื่อนๆสวนกัลยกรครับ วันนี้ เราจะมารีวิวท่อนพันธุ์อ้อยสี่สายพันธุ์นะครับ เป็นชุดใหม่ครับ คือทางสวนเราเนี่ยเราจะจัดชุดตามต้นพันธุ์ที่เรามีนะครับเราก็จะมีการสลับไปเรื่อยๆครับ ทีนี้นะเป็นชุดล่าสุดครับที่ต้นพันธุ์เรามี ก็มาเริ่มที่ สายพันธุ์แรกเลยนะครับ สายพันธุ์แรกทางซ้ายนะครับนี่ครับ สายพันธุ์แรกนี่คือด่างมาเล ครับด่างมาเลนี่ เป็นอ้อยเคี้ยว นะครับแล้วก็อ้อยสวยงามครับ ส่วนเคี้ยวแล้วชานก็จะเป็น เป็นเหมือนสำลีครับ แต่รสชาติหวานอร่อย นี่ครับด่างมาเลตัวนี้ยังยังมีน้อยนะครับปกติราคาจะแพงนะครับ ถ้าเราขายท่อนเดียวนี่สามข้อตานี่เก้าสิบเก้าบาทนะครับ ครับตัวนี้จะแพง แล้วพันธุ์ที่สองก็คือ แดงฟินด้าครับ แดงฟินด้านี่ก็เป็นอ้อยเคี้ยวเหมือนกันครับอ้อยเคี้ยว ตัวนี้จะมีชานกรอบ รสหวานแต่ หวานไม่หวานจัดนะครับ หวานอยู่แต่จะไม่หวานมาก ชานก็จะมีความกรอบเหมือนกัน นะครับ อันนี้มาดูพันธุ์ที่สามนะครับพันธุ์ที่สามนี่เป็นเบลลี่พุดด้านะครับตัวนี้เป็นอ้อย นำเข้า นะครับอ้อยต่างประเทศ มาจากฮาวายครับต้นกำเนิด ตัวนี้จะเป็นอ้อยสวยงามนะครับ คือดูสังเกตลักษณะลำเขา มันจะเป็นคอดแล้วก็มีลาย แต่ว่าถ้าเราปลูกสักแปดเดือนอายุแปดเดือนขึ้นไปเนี่ย ตัวนี้เคี้ยวอร่อยเหมือนกันนะครับ ถ้าที่ลองทางสวนลองชิมดูครับ เคี้ยวก็จะมีรสหวานชานนี้ก็จะนิ่มครับ เคี้ยวนี่แบบเคี้ยวง่ายเลยครับตัวเนี้ยอร่อยเหมือนกันครับตัวเนี้ยได้ลองผมได้ลองดูแล้ว ครับ ส่วนพันธุ์ที่สี่ พันธุ์ที่สี่นี่ก็จะเป็น เหลืองมาเล อ้อยเหลืองมาเลเนี่ย โดย ปกติแล้วคือเขาเขาจะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ แต่ไอ เราเคยเอา ท่อนพันธุ์เอ้ยเอาท่อนอ้อยมาลองควั่นแล้วก็ลองเคี้ยวดู ครับปรากฏว่า อร่อยครับ นิ่ม ชานนิ่ม แล้วก็รสชาติก็หวานหวานแบบหวานนุ่มลิ้นนะครับเหลืองมาเลยเนี่ยจะหวานนุ่มๆนะครับหวานไม่แรงนะแต่ว่าจะมีความนุ่ม นี่ครับ ก็คือสรุปก็คือ ดีทั้งคั้นน้ำแล้วก็ ดีทั้งเคี้ยวอะครับ ตัวเหลืองมาเลยเนี่ยครับ ส่วนสำหรับ ท่อนพันธุ์ตัวเนี้ยชุดเนี้ยที่เรา ให้สองข้อตาเนี่ย คือ เราต้องการให้ลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยเอาไปชำถุงดำนะครับ ครับซึ่ง มันจะแตกต่างกับ ที่เป็นเอาเอาไปปลูกเป็นแบบหลุมครับถ้าเป็นแบบหลุมเนี่ยเราจะให้ไปสาม สามข้อตาต่อหนึ่งท่อนนะครับ ครับแต่แต่ตัวนั้นอ่ะจะเป็นการปลูกแบบหลุม แต่ตัวเนี้ยเราจะเน้น เน้นให้ไปชำถุงดำก่อน ครับ ซึ่งวิธีชำถุงดำก็คือทางสวนเราได้ทำคลิปลงไปใน YouTube แล้วก็ ในเพจก็มีนะครับใน TikTok ก็มีครับเพื่อนๆที่ใครสนใจก็ลองเข้าไป ไปหาดูนะครับคือการ ชำอ้อยในถุงดำนะครับ ครับ ก็คือ การชำ ในถุงดำอ่ะมันจะมีประโยชน์มากกว่าการปลูกหลุม เพราะว่า หนึ่ง คือมันจะชัวร์กว่าครับใช่ไหมก็คือต้นไหนที่มันเกิดอ่ะเราค่อยไปปลูก นะครับถ้าถ้าถ้ามันไม่เกิดเราก็ไม่ต้องไปปลูกนะครับแต่ถ้าเราปลูกหลุมอ่ะ ถ้าเราปลูกไปในหลุมแล้วอ่ะมันจะมีโอกาสบางพันธุ์อ่ะที่มันจะไม่ออกไม่งอกนะครับ นะครับตัวนี้มันจะลดความการชำในถุงดำมันจะลดความเสี่ยงในการ ในการเอาไปปลูกครับมันจะไม่เสียเวลานะครับต้องไปซ่อมอ่ะครับ แล้วก็ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ มันจะทำมัน เวลาเราอ่ะมันจะแตกกอดีกว่าครับเอาตอนนี้คือทางที่ผมเคยทดทดลองมานะคือการเอาเอาอ้อย ที่ชำในถุงดำอ่ะไปปลูกแล้วก็กับที่เราไปปลูกในหลุมเลยอ่ะ การชำในถุงดำก่อนที่เป็นต้นกล้า จะทำให้เกิดการแตกกอที่ดีกว่าครับต้นอ้อยจะขึ้นลำเร็วกว่า นะครับอันนี้ที่ที่เราเคยทดลองมานะครับที่สวนเรา ครับ อืม ไอ้ท่อนพันธุ์ตัวนี้ชุดนี้นะครับ ไอ้สวนเรามีจำหน่ายอยู่ใน Shopee Lazada นะครับ ก็คือร้านสวน กัลยกรนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลอง search เข้าไปดูนะครับ ครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ